สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง 2T HERO ครับ วันนี้ เอฟ ซี ส่งเครื่อง Honda NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ มาทำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบให้ดูนะครับ เครื่องที่ส่งมาปัญหาก็คือก้านนะครับ ก้านไปฮะนี่ครับ เราทำมาเรียบร้อยนะครับ ชิ้นส่วนก็ล้างเรียบร้อยเราไปรอชมการประกอบกันเลย
การหลุดออกจากศูนย์
เออ งานนี้เราจะประกอบไปเรื่อยๆนะครับ ประกอบไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับ ขั้นตอนต่อไปจะทำให้แข้งมันประกบกันอย่างสนิท ถ้าเราทำเครื่องเองนะ เราไม่ควรใช้ค้อนทุบลงไป เพราะมันเสี่ยงในการทำให้แข้งแตกได้ ต้องใช้เครื่องมือ
ต้องตกตุกเล็กลงไปเนี่ย
ถ้าหาของให้ดี มักสินะนี่มีเสียงกบนะครับ มันจะเสียงแบบนะครับแก๊ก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 นะครับ เช็คให้ดีนะครับ ว่าตรงไหนมันไม่ตรงนะครับ เพราะว่ามันจะค่อยๆประกบกันอย่างทีละนิดทีละนิดมืดตึ๊ดตื้อเลยนะนี่เคาะหน่อย
มันคือแบบโปรแกรมเก่ง
เสียงแบบออสแอดครับระหว่างหมุนไปแล้วก็เช็คไปนะครับว่าแคร้งสองทั้งสองชิ้นนี้มันจะประกบกันสนิทดีหรือเปล่านะต้องเช็คตลอด ถ้ามันเริ่มลงแล้วมันก็จะโอเคขึ้นนะมันก็จะดูดีอ่ะ
ดีป่ะ
ดูดีครับเริ่มตรงแล้ว ดูทรงได้อยู่
ต้องลงมาเลย
ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนต้องใจเย็นๆ
จะจะออกยังออกยากอยู่
ต้องใส่ลื่นมือน้ำมัน อุปสรรคในการประกอบเครื่องก็คือข้ามน้ำมันเครื่องที่ยังหลงเหลืออยู่ทำให้มันลื่น ต้องล้างให้เกลี้ยงเลยแล้วก็เหมือนเดิมใส่น็อตยึดแคร้งน็อตฮอนด้านะครับมันดีดีเลยมันเป็นน็อตเบอร์สิบแล้วหัวเบอร์แปดนะครับมันใช้เครื่องมือแบบ service ง่ายเนาะชอบน็อตแบบนี้ดี
ดีดี
ครับแล้วแต่ชอบบางคนก็ชอบน็อตหัวแฉก <laughs> อืมแต่ผมว่าน็อตแบบนี้ดี เอาหมุนข้อดูครับ เป็นไหนครับ ฝืดเอาฝืดแล้วตอนนี้ ไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าท่าแล้ว
ผมก็เลยนะอย่างกดเลย
เออ ขนาดทำแบบทำแบบนิ่มๆทนุถนอมค่อยๆขันเข้าไปนะครับยังฝืดอีกนะ ถ้าฝืดนี่ปัญหาคือข้ออาจจะคดนะครับนิดเดียวนี่มันก็ฝืดแล้วนะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ค่อยๆทำนะค่อยกดลงไปกดลงไปอีกเนาะ
ดึกไหมครับพี่
อ๋อแล้วก็เราคือต้องแต่งให้มันแบบลื่นอ่ะทำไงก็ได้ขอให้ข้อมันมันชักแล้วลื่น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  ถ้ามันฝืดมัน โอ้โห ปัญหานะครับมันร้อนนะใช้มันใช้ไม่ได้นะ
ร้อนมาก
แต่อยากให้ดีก็คือเบิกใหม่นะครับเบิกแท้จบเลยไม่ฝืด
อย่างเงี้ย
<laughs> เบิกข้อ
เบิกเครื่องเลยดิ
เบิกเครื่องเลย <laughs> ซื้อมือหนึ่งเลยนะครับถ้ามีจะไม่เจอปัญหาแบบนี้เลย รอบที่สองครับเดี๋ยวทำให้ข้อมันแบบแบบให้มันโฟลว์แบบให้มันลื่นนะ
ผมไม่รู้สึก
กล้องก็ดำดำนะต้องขออภัย เอฟ ซี นะ มีโอกาสเปลี่ยนกล้องใหม่
โอ้ยฝากเปลี่ยนนะ
มืดนะย้อนแสงนะต้องยอมรับผมถ่ายจากข้างในออกไปข้างนอก
เป็นไงเลย
เอาเข้าท่าแล้วครับเข้าท่าแล้วครับ เอฟ ซี
เขาทาปลาเลียดิ
ลื่นละหลังจากที่เราขันนิดขันหน่อยนะครับตกแต่งให้มันลื่นขึ้นก็ลื่นนั่นแหละ
เอาอยู่น้องเห็นมันเหลืองเนาะ
ครับทำให้มันลื่นก็ลื่นนะ นี่มันต้องแบบนี้นะครับมันถึงจะไปต่อขั้นตอนได้ นะถ้าทำมันไม่ดีนะครับมันไปต่อไม่ดีนะครับมันจะทำมันจะไม่นั่นมันต้องลื่นนะ
ปึ๊ด
มันต้องลื่นนะครับมันต้องหมุนแล้วต้องลื่นแบบนี้แหละตามนั้นครับ เราจะได้ไปขี่ในรอบสูงยังไม่ได้มีปัญหาความร้อนนะครับลูกติด ก้านพังในรอบที่สองที่สามนะ
จะบนเนี่ยละ
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับถ้ามี
สวัสดีครับ
เออถ้ามีปาปริก้าอ่ามึงเอ้ย เน่ตึ๊บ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 
ตึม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 
ซีลทุกตัวนะครับประกอบเครื่องใหม่เปลี่ยนใหม่ทุกครั้ง
เปลี่ยนทิ้งเลยต้องเสียดาย
เพราะว่าของเก่า ถึงมันจะรั่วเราไปล้างแล้วมาใส่บอกเลยไม่เหมือนเดิมนะครับ
ถึงมันไม่รู้อะไรนะ
เออถึงมันไม่รั่วพูดผิดนะถึงมันยังดีอยู่นะครับสรุปของซีลเดิมก่อนพาไม่รั่วไม่ใช่ว่าไปล้างมาใส่นะทิ้งไปเลยนะ
ถึงน้ำมันน้ำมันกัด
ใช่แล้วครับ เปลี่ยนของใหม่ให้ทุกตัวนะครับตรงนี้
น้อย ฮะลูกเนี้ย
อยู่ในเบ้านั้นก็จะมีน็อตตัวเล็กๆคือสายไฟ นะ เช็ครอบที่สามรอบที่สี่ครับก็ยังดีอยู่นะยังลื่นดีอยู่นะ เราจะเช็คไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะเสร็จนะครับถ้าเสร็จแล้วยังลื่นนี่แสดงว่าผ่านนะ มีคำถามครับ ขับรถยังไงใช้รถยังไงเครื่องไม่พังครับ
ตัวที่วันเลยเนาะ
อืม
โอ้คำถามนี้ตอบยาก
อืม
ขี่รถยังไงเที่ยววันนี้
ครับ ครับขับยังไงไม่ให้เครื่องพังครับ
โอ้
ก็ไม่ต้องขี่ครับเออก็ดีครับใช่ครับ ถ้าเราขี่นะครับทุกวันมันมันพังอยู่แล้วแหละครับของแบบนี้มันมีอายุของมันนะมันเสื่อมนะมันต้องพังครับขี่ช้าขี่เร็วพังแน่ๆ
ไม่พังเลยโอ้
ห้ามไม่ได้นะครับห้ามรถพัง
ขอบคุณสำหรับคำถาม
ทีนี้เราจะมาเล่นฝั่งฝั่งคลัตช์กันแล้วนะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่องตัวนี้ เอฟ ซี ส่งมานะครับเฉพาะท่อนล่างเท่านั้นนะครับเดี๋ยวท่อนบนเขาไปจัดการเองนะครับแบบนี้เราก็รับนะครับ ชุด balancer เนี่ยส่วนใหญ่จะมีในรถสองจังหวะหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเนาะ
มันจะมาตรงนี้
สี่จังหวะก็มีใช่ไหมครับ รถพวกไหนครับสี่จังหวะที่มี balancer
พวกโซนิกพวกนี้เลย
อ๋อโซนิกก็มีอยู่เนาะ
โซนิก ซี บี อาร์ อย่างนี้
อ๋อต่อก็คือรถหม้อน้ำคือรถซีซีสูงครับรถตัวใหญ่จะมีแต่รถเล็กๆเนี่ยไม่ค่อยมีครับ แสดงว่าต้องเป็นชิ้นต้องเป็นส่วนที่สำคัญสำหรับทำความเร็วสูง
เออ ตัวทวงมาหน่อยเลย
ครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ดีด้วยนะ รถที่
ดีจังเลยมันหนักเครื่อง
ดีครับมันต้องมีประโยชน์แน่นอนครับเขาเลยใส่มาให้ ถ้ามีสักสามมันผมว่าน่าจะถ่วงได้ยอดเยี่ยมนะ
โอ้โห
<laughs> นะถ่วงคักๆนะ ถ้าเราไม่ใส่มันจะเกิดอะไรครับชุด balancer ถอดออกเลย
สั้นเลย
มันจะสั่นใช่ไหมครับอืม
สั้นสั้น
เราจะอุดไว้เนาะลองดูเนาะมันน่าจะสั่นแบบอยากรู้ว่ามันสั่น
รู้แล้วถอดออกเลยเหรอเอาไหม
ถอดออกเลยเนาะ
ปีเตอร์ไม่ถอดออกไหม
เอออยากรู้นะอยากรู้คำตอบ มันจะสั่น
ร้านผีเขา
<laughs> นะ ขนาด balancer เก่านะครับที่มันแบบเสื่อมนะมันก็เริ่มสั่นแล้วล่ะ <laughs> ถ้าถอดออกนี่รู้เรื่อง นี่ทีเด็ดคือแกนเกียร์นะครับใส่ยากนะครับ
โอ้โห เก่งเก่ง
สีแน่นๆครับสีสีฝืดๆครับพอเบาๆ ขนาดเบาเนี่ย ลงแล้วนี่ฮะรูนี่
ตีไปหมดเลย
รูที่ตระกูล เวฟร้อยยี่ห้าเอาไปเชื่อมเนี่ย
นะ
ตรงนี้อะไรแถวๆเนี้ยคาร์ดพวกคาร์ดเขาจะไปแต่งเป็นคาร์ดมือกัน
อ๋อตัดออกเลย
ครับ
อุ้ยสปริงรูทครับ
ไม่แม่นเท่าไหร่ครับ <laughs> มันว่าก็คือมันพอดีพอดีนะครับหลุดก็ไม่เป็นไรนะเรามาใส่ใหม่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใส่ชามคาร์ดเรียบร้อยนะครับผ่านไปไม่นานแล้วก็เรียงแผ่นคาร์ดกันเลย
ว้าว ส่งใจงานแท้
แผ่นคาร์ดของ เอ็น เอส อาร์ ก็จะเป็นแผ่นคาร์ดแบบ แผ่นเปียกซ้อนกัน หลายๆแผ่นสลับกับแผ่นเหล็กอืม
ลงไปคือกันผม
ครับกับรถทั่วไปก็คล้ายๆกันแบบก็เป็นแบบนี้แหละครับ
เป็นขนาด
ก็มีข้อดีคือมันประหยัดนะครับหมายถึง <laughs> ผมไม่รู้ประหยัดตรงไหนนะแต่ข้อเสียคือมันก็หมดไวเนาะมันมันเสื่อมมันเสื่อมไว
อืมตาม
ตามตามตาม ตามคุณสมบัติของคาร์ดเปียกนะครับก็คือเป็นคาร์ดแช่ในน้ำมันนะครับมันก็ออกลื่นๆหน่อย
ตามเวลามัน
<laughs> มันลื่นง่ายนะ นะเพราะน้ำมันเครื่องก็พาลื่นนะครับ แต่ข้างดีก็คลัตช์แห้งไปเลยครับว้าว
แม่นปะ
มันคลัตช์รถยนต์นะครับใช่คลัตช์รถยนต์มันดีนะครับมันใช้ได้เป็นหลักแสนโลเลยนะมันก็ยังไม่มันก็ยังไม่เท่าไหร่ ถ้าเป็นคลัตช์แช่ในน้ำมันเนี่ยมันก็จะลื่นๆหน่อย
อ้าวเหรอวะ
ก็ต้องเปลี่ยนแผ่นคลัตช์บ่อยหน่อยดูแลบ่อยหน่อยนะครับบางคนขี่ไม่เปลี่ยนเลยก็ขี่ได้นะแต่มันลื่นๆนะก็งื้อ มันรถไม่มีคลัตช์เลย
ขี่ได้
ยิ่งรถซาลิงครับโอ้โหชัดเจนแล้ว <laughs> บิดมีแต่เสียงรถไม่ไม่วิ่งนะ เนาะ
แม่น
มีแต่มาแต่เสียงรถไม่ค่อยวิ่งนะครับนั่นนะ นี่ระบบแผ่นระบบกดนะครับ ง่ายๆเลย หลมโกรกหลมโกรกคล้ายๆเวฟร้อยยี่สิบห้าป่ะ <laughs> จังสิละกดไม่ถูกจัง
เอามันมันบ่ทันดึงตะปูเอง
ครับ กดกดยังไม่ถูกจังหวะของร้อยยี่สิบห้านี่กดไม่ถูกจังหวะนี่ไม่แน่นนะครับก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะ อ่าเราใส่สปริงใส่น็อตนะครับมันก็จะลังดึงกันขึ้นมามันก็จะแน่น
เออคือหัว
เดานะครับผมเดานะผมไม่ใช่ช่างนะบอกไว้ก่อนเอาต่อไว้ก่อน
เออเก่งเหรอวะ
นี่น็อตคลัตช์นะครับมันจะเป็นน็อตเขี้ยวแบบนี้นะมันต้องใช้บล็อกไอ้บล็อกพิเศษบล็อกพิเศษเบอร์อะไรนี่ครับ
ถ้าคุณว่าเขียนเบอร์บอก
มันไม่บอกเบอร์นะครับแต่มันเป็นเขี้ยวสีเขี้ยวนะเป็นบล็อกใส่ของ Honda เนาะ
เออหลายหลายรุ่นเขาหน้ามาใส่มา
อ่าบล็อกของ Honda เขาชอบใช้บล็อกเขี้ยวสีเขี้ยวแบบนี้แหละ ก็คือบล็อกตัวนี้ใส่ได้หลายรุ่นของ Honda เนาะเวฟเบิร์ก็ใส่ได้เนาะ
พวกเบียบใส่ตัวใหญ่จังหน่อย
อ๋อถ้าเป็นเวฟใส่ตัวใหญ่แต่ตัวนี้
ตัวใหญ่ๆจัง
อ๋อ มัน บล็อกตัวนี้ไม่มีเบอร์นะครับ
มันก็มีอยู่แหละ
แต่เราไม่รู้อืมของของเวฟของเวฟจะใหญ่กว่านี้หน่อยๆแต่ของของจังหวะจะเล็กๆบางร้านนี่เอาไขควงตอกออกนะครับน็อตตัวนี้จะเละมากเลย
เออเออ เดี๋ยว
ครับ เขาจะให้ไขควงแบนตอกนะครับไขควงก็เสียน็อตก็เสียนะมักง่ายนะแบบนี้ไม่ดีต้องใช้เครื่องมือแบบนี้แหละถึงจะดี อืม นิดหน่อยพอนะครับ นิดหน่อยพอนะครับเพราะว่าแรงลมแรงมาก เรียบร้อยนะครับ บล็อกเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะแพงนะครับใส่ไม่แพงหรอกมั้งไม่แพงลองไปถามดูซื้อได้ เห็นเห็นเห็นเหมือนคนเหมือนมีคนมาคอมเมนต์อยู่
มีของมือสองด้วยเลย
ของมือสองเออ
ของของญี่ปุ่นเลย
อ่าบล็อกอ่ะ เอ็น จี เค
พันเดียวเลย
เดียว
<laughs> ใส่จนลืมละ เอานอกเอานอก
ทำคลิปให้ เอฟ ซี ดูเผื่อ เอฟ ซี อยากลองทำเครื่องเองก็ไม่ว่านะครับฝึกวิชาช่างในตัวแต่มันต้องมีเครื่องมือนะครับย้ำนะครับนะทำเองได้นะครับแต่ต้องมีเครื่องมือนะค่อยๆทำ
ต้องพร้อม
นะครับเรียนรู้ด้วยตนเองผมชอบนะครับให้เรียนรู้ด้วยตนเอง เพราะว่ายุคนี้มันเป็นศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารนะครับนะเราสามารถเรียนรู้อะไรได้นะครับในโลกในโลกเขาเรียกว่าในโลกออนไลน์นะครับมันมีข้อมูลเยอะแยะมากมายให้เราเลือกนะครับที่จะเรียนรู้
อ่า
อย่างผมนี่ทำคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ผมก็ไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับนะไม่ได้เรียนรู้เฉพาะเรื่องมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวมอเตอร์ไซค์ก็เรียนรู้ <laughs> อย่างอื่นก็เรียนรู้ไปด้วยนะสำหรับผมนะ อ่าแล้วก็เวลาไล่น็อตนะครับอย่าไล่ตัวใดตัวหนึ่งลงให้สุดนะครับต้องค่อยๆไล่แบบให้มันแบบหน้าแปลนไอ้เหล็กตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยให้มันค่อยๆลดลงไปพร้อมๆกันนะครับพร้อมๆกันนะครับ
มันเสมอกัน
จนมันสุดนะครับสุดเสร็จสปริงก็จะดันตัวกดคลัตช์ใช่ไหมครับให้มันกดคลัตช์ให้มันแน่นที่สุดแต่ถึงกระนั้นใช้ไปใช้มา
อ่า
แผ่นคลัตช์มันก็หมดนะครับเพราะว่ามันแรงกดมันเยอะนะครับสปริงเนี่ย สปริงเนี่ยถ้าเรียนวิทยาศาสตร์มาครับสปริงเนี่ยจะมีค่าเขาเรียกว่าค่านิดนิดสปริงนะครับค่านิดสปริงนะครับ เป็นวิทยาศาสตร์เรื่องพลังงานเนี่ยแหละผมคุ้นๆอยู่ถ้าเรียนวิทยาศาสตร์มัธยมนะครับ
อยู่อะ
นะครับยิ่งยิ่งยิ่งสปริงไอ้อะไรนะยิ่งสปริงไอ้ค่านิดมากนะครับมันก็เหมือนสปริงแข็งๆอะไรครับ
ตำหน้าเก่าจัง แข็งแข็งมากเลย
ครับอืมสปริงค่านิดสปริงแรงดึงอย่างเงี้ยนะ สปริงยิ่งแข็งยิ่งออกแรงกดได้ดีนะครับในแรงกดได้แรง
ยิ่งขาหมุนไวเลย
ครับ <laughs> แต่กดแรงเกินก็ไม่ดีนะครับพี่คาดมันนั่นแหละคาดมันก็จะไปไวเหมือนกันนั่นแหละ
แต่ว่า รถแข่ง รถแข่งของมันทั้งสัน
นะ อ๋อรถแข่งนะแต่ใช้งานทั่วไปมันก็ไม่เหมาะอีกเลย
ถอดไปแดงแล้วมึงมือตะคริวกินกัน
อืม อืม ต้องพอดีพอดีนะครับ
เดี๋ยวนี้พ่อห้าม
บอกเลยครับ เอ้ยมันเฟืองนะเฟืองไม้เหรอเนี่ยเฟืองวัดรอบโอ้
เรื่องปั๊มน้ำปั๊มยังนี่แหละ
อ่าเซตนั้นที่เราเคยแกะไปในคลิปก่อนนะระบบเครื่องน่าจะคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่ว่าปั๊มปั๊มน้ำปั๊มสองที่เลย
เออ ฮอนด้านี่เฟืองชุดคลัตช์กับตัวเนี้ยเฟืองขับนี่ก็เป็นเฟืองเฉียงนะครับคล้ายๆกับยามาฮ่าเลย
เออต้องเสียง
เฟืองเฟืองเฉียง
ลดเสียงลดเสียง
อ๋อรถเสียงใช่ไหม
ต้นหมากเพื่อนผมมันหมักดังนะ
อ๋อตระกูลคาวาซากิเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะครับ
ใช่ มันดังแล้วแก้ว่าตก <laughs> ต้นหมากตัวนี้มันเงียบไปเสียงมันเสียง
อืม อืมเออใช่ใช่
เสียงที่ว่าดังคนใจเลย ตกตกตักตักตกตกเต๊ก เอ้ยเพียงปั๊มน้ำ
ใส่ฝาครอบคลัตช์นะครับแล้วก็ชักเข้าเหวี่ยงดูถ้ามันลื่นหรือเปล่า
น็อตก็หน่อยแท้
พอดีช่างไปหาเฟืองปั๊มน้ำนะครับนานหน่อย หาได้แล้วก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราจะใส่น็อตยึดฝาครอบคลัตช์
ก็เนี่ย
แค่นั้นแหละ มีแค่นั้นแค่นั้นแหละ
เนาะเดี๋ยวจะเริ่มยก
ใกล้เสร็จแล้วนะครับนี่ อีกไม่นานเกินรอนะครับเดี๋ยวประกอบเสร็จปั๊บเรียบร้อยนะครับปิดคลิปเลยนะ
โอ้น็อตสามที่ตัว
ไอตัวดึงเกียร์ไอตรงตัวดึงคลัตช์ข้างในนะมันจะเป็นซีลอยู่นะครับเปลี่ยนซีลใหม่ด้วยนะตัวนี้
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ครับต้องเปลี่ยนนะครับถ้าจะแกะอะไรต้องเปลี่ยนเลยเปลี่ยนกับทุกตัวเลย ตรงไหนที่เป็นจุดหมุนจุดอะไรนะครับที่เป็นมีซีลอยู่ต้องเปลี่ยนใหม่หมด นะ
อย่างนี้วะ
รถพวกนี้นะครับไม่มีปั๊มออโต้ลูปนะครับอาจจะผสมถังได้นะครับแต่ไม่มีเฟืองปั๊มน้ำนี่ไม่ได้นะครับนอกจากใช้ปั๊มติ๊กนะ <laughs> สำคัญมากเลยระบบก็สำคัญทุกระบบมาแหละครับ เอายืดกันครับ ฝาข้อฝั่งค้านเรียบร้อยนะครับเป็นไงครับเริ่มฝืดแล้ว
ใส่ขาไฟว้า
มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะเหวี่ยงจะเริ่มฝืดขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราต่อเฟืองนั่นเฟืองนี่เข้าไปเข้าไปในระบบนะครับ
เออ
มันจะค่อยฝืดนะครับมันจะค่อยๆหน่วงขึ้นหน่วงขึ้นหน่วงขึ้นนะครับ
โอ้โหจะปั๊ม
มันจะไม่ลื่นเหมือนตอนแรกๆใช่ไหม
ได้ปั๊มน้ำหนักปะเนี่ย หนักอยู่แต่ฝืนได้ปั๊มน้ำ
อืม มันกับปาดิบมหาชัยพูดครับดูคลิปของช่องสองทีโมโต้นะครับไอ้ปั๊มน้ำนี่นะครับตัวตัวฉุดกำลังเครื่องนะแรงเสียดทานอย่างดีนะครับมันดึงแบบให้รถแบบทำงานไม่เต็มที่
ตีตี
ถ้าเอาปั๊มออกก็ใส่ปั๊มติ๊กอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะดีเนาะ
เฮ้ย
ลื่นปื๊ด มันเป็นทริคนะครับมันเป็นทริค มาแล้วไปทำนะปั๊มติ๊กนี่
ทำไมเอาทำไม
แต่แม่ แต่ปัญหาคือว่ามันต้องมีแบตเตอรี่นะอืมทำไปเล่นไป เอฟ ซี เคยไหมครับขี่ไปแล้วแบตมันหมดปั๊มติ๊กไม่ทำงานนะครับ <laughs> ครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่นะครับมันสำคัญมากถ้าใช้แบตเตอรี่ลูกละสามร้อยนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนในกลุ่มสมเด็จสองทีเนี่ย ไปเบิกแบตลิเธียมไอออนมาเนาะ
สุดสุด
สูตรเลยครับเอามาใส่รถปั๊มติ๊กเนี่ยก้อนละสี่พันนะครับ ก็คือมันเป็นแบตที่แบบน่าจะให้กระแสที่ดีนะครับจ่ายกับพลังงานได้นานไม่หมดง่ายเนาะไม่วูบไม่ไม่ดับกลางอากาศ อันตรายนะครับ แบต แบตหมดแล้ว รถวิ่งวิ่งอยู่นี่พังเลยนะครับเครื่องนี่จุดนี้สำคัญมาก งั้นก็ต้องถอดชาร์จบ่อยๆเอาเป็นไงครับลื่นลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดลื่นปลื้ด ลื่นปลื้ดแล้วก็ใส่แม่เหล็กจานไฟนะครับ
เดี๋ยว
ล้อแม่เหล็ก
โอ้หนัก
เริ่มหนักแล้วครับเริ่มหนักแล้ว หมุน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  เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ร้อยครับ
ฝาครอบจานไฟไม่มีใช่ไหมครับมีมามามาแค่นี้นะครับ
ไม่มีนะ แค่นี้เลย
โอเคเอาเสร็จแล้ว เอฟ ซี
ชิ้นขาแต่ต้องสตาร์ทเรียบร้อย
ครับอ้าวเราใส่ซีลขาตรงสตาร์ทหน่อย นี่ซีลเกียร์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวซีลคาสตาร์ทยังไม่มีนะ
ไปซื้อ
ขนาดรถรุ่นนี้มันมันเริ่มเก่านะอะไรมันก็เริ่มมันก็เริ่มมันก็เริ่มค่อยๆหายไปก็คือเขาไม่ผลิตขึ้นมา
เขาก็สั่งมา
อ่าใช่ใช่เขาไม่สั่งเข้ามาเพราะว่าบางโซนบางพื้นที่เนี่ยรถรุ่นไหนมันขายอะไรไม่ได้นะครับก็คือขายหมดเขาก็หมดเลยนะครับ
เขาก็ต้องเรียน
ต้องสั่งทางออนไลน์เอา
เขาก็ต้องเรียนหาอย่าง
ใช่
ถูกต้อง
ถ้าเป็นช่างก็ต้องไปวิ่งหาตามร้านนั้นร้านนี้ถ้าไม่มีก็สั่งออนไลน์เอาแต่ยุคนี้มันดีอยู่นะครับเราสามารถสั่งของทางออนไลน์ได้ก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายแต่ปัญหาคือ <laughs> เสียค่าส่งอย่างเยอะ เออสั่งเจ้านั้นเจ้านี้นะครับค่าส่งละนิดละหน่อยนะรวมกันก็เยอะอยู่นะ
เป็นเรื่องไป
ครับ เอาเดี๋ยวผมฝากเฟซช่างไว้ข้างล่างคลิปนะครับ น่าจบแล้วล่ะ
จบแล้ว
ครับจบแล้วขอบคุณนะครับ ในการชมคลิปประกอบเครื่อง Honda เอ็น เอส อาร์ ของ เอฟ ซี นะครับส่งมาทำจบแล้วครับแค่นี้แหละครับมาแบบนี้แหละ
มาจังสีเลย
ครับมาอย่างนี้เลยก็เสร็จแล้วก็น่าจะกลับอย่างนี้เลยเดี๋ยวน้ำมันเครื่องว่าไงครับนี่เดี๋ยว
เออซื้อน้ำมันเครื่องมาเติมก่อน
อ่าเดี๋ยวซื้อน้ำมันเครื่องมาเติมให้เขาหน่อย
บ่ได้ประกอบง่าย
ครับ ตามนั้นขอบคุณไปแล้วสวัสดีครับ